Action.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่งาน
มหกรรมศิลปวัฒนธรรม
ครั้งที่ 32
Art and Culture
2025 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอาหารพื้นบ้าน ที่มีชื่อว่า ขนม
โมกาซูรอ คนแก่คนเฒ่าคนแก่ก็บอกมาว่าสมัยก่อนแบบมีเดินทางไปไหนสักแห่งนี่แหละไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ว่าแบบเกิดเรือล่มหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่มีอาหารการกิน ก็เลยแบบบ้านใครมีอะไรก็คือแบบเอามาผสมผสมรวมกันแล้วก็มากวนกวนแล้วก็แบ่งกันกิน
แล้วคือ6-7 ชั่วโมงนี้เรากวนตลอดเลยใช่ไหมตลอดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงแต่ว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
มันข้าวโพด กล้วย คนน้ำว้ากล้วยหินก็ได้ค่ะ น้ำตาลโตนดน้ำตาลทรายเกลือ ก็ตะไคร้เครื่องเทศต่างๆ
น้องรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอาซูรอค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ามาแวะเวียนกับฐานการกวนอาชูรอนะครับก็คือได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ เมื่อกี้ได้ลองกวนแล้วครับการกวนอาชูรอก็ได้เข้าใจว่าวัฒนธรรมของแถวนี้ด้วยครับ
แล้วน้องล่ะคะ
ก็เหมือนกันครับก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม การ ทำอาชีวะของชาวสามจังหวัดเหมือนกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือขนมอาชูรอที่เราทำ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับที่เราได้ไปศึกษาในซุ้มอาชูรอนะคะ ในงานมหกรรม
ศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 32 ค่ะ
นะคะพวกเราขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ